มดดำคชาภาร่วมแสดงความยินดีในงานฉลองก้าวสู่ปีที่ 8 ของ Amarante Clinic ซึ่งจัดขึ้นที่สาขาบางนา Avenue For You Park ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าหน้าเด็กลงด้วยโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์จริง แม้ช่วงแรกจะกลัวมากก็ตาม เพราะอ่านข่าวไม่ดีเกี่ยวกับฟิลเลอร์มาเยอะ แต่เพราะได้ยินชื่อเสียงจากคนในวงการทำให้เชื่อมั่นในความสามารถของคุณหมอต้น จาก Amarante Clinic ที่เป็นระดับอาจารย์แพทย์ ผู้สอนฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์จึงยอมเปิดใจและผลลัพธ์ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ประทับใจจนต้องบอกต่อพี่น้องในวงการ และกลายเป็นลูกค้าประจำของ Amarante Clinic ในที่สุด ซึ่งตอนนี้ Amarante Clinic นั้นมีทั้งหมด 2 สาขา ได้แก่สาขาบางนา อยู่ในโครงการ Avenue for You Park โซน A ชั้น 2 และอีกหนึ่งสาขาคือสาขาอารี ตั้งอยู่ที่พหลโยธินซอย 7 อาคารบ้านยศวดี BTS อารีทางออกประตู 3
ก็ทางเราเนี่ยครับก็เปิดมาประมาณเกือบเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วครับก็ให้บริการในเรื่องของความสวยความงามดูแลผิวหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับแต่งรูปหน้านะดูแลทำทรีทเมนต์เลเซอร์ผิวหน้าหรือว่าตอนนี้เราก็มีแผนจะทำเรื่องของศัลยกรรมเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ
อย่างในความสำเร็จก็เพิ่งได้รับรางวัลมาถูกไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็ได้รับรางวัลของบริษัทฟิลเลอร์ของบริษัท Allergan นี่เป็นบริษัทของอเมริกาครับเราได้รับรางวัล มียอดใช้สูงสุดติดต่อกันมา 6-7 ปีแล้วนะครับ โดยที่ปีล่าสุดเนี่ยได้รับรางวัลสูงสุดทั้ง 3 พอร์ตของบริษัท Allergan เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟิลเลอร์ตัวโบท็อกซ์หรือว่าตัวเครื่องช่วยในเรื่องของสัดส่วนก็คือ CoolSculpt นะครับคุณมดดำน่ารักมากครับ
ว้ายจริงเหรอ
คุณมดดำน่ารักมากครับ ก็คุณมดดำเนี่ยจริงๆเรื่องของปัญหาของมดดำเนี่ยจริงๆคุณมดดำเนี่ยโครงสร้างใบหน้าค่อนข้างดีอยู่แล้ว แต่ว่า
ไม่ดีฮะแก้ตลอด
อาจจะมีบางส่วนที่แบบอาจจะมาปรับให้บ้างอะไรเงี้ยฮะแล้วทำให้โครงสร้างของมดดำเนี่ยดูเป๊ะขึ้นดูเด็กดูหวานขึ้นด้วยนะครับดูละมุนขึ้น
ค่ะ เนี่ยค่ะ
เพราะตอนแรกไม่กล้าฉีดฟิลเลอร์ไง
ค่ะ
ฉีดแต่โบท็อกซ์เสร็จแล้วว่า มันดื้อโบท็อกซ์อ่ะฉีดแล้วไม่ขึ้นอ่ะ แทบจะกินอยู่แล้วเมื่อก่อนแบบฉีดโบท็อกซ์ทุกอาทิตย์นะ
เอาเหรอคะ
จนแบบฉีดแล้วทำไมกูยิ่งฉีดยิ่งย้วยวะอะไรเงี้ยนึกออกปะล่ะ ปรากฏว่าหมอก็เลยมาหาหมอหมอบอกเฮ้ยคุณจะต้องเริ่มฟิลเลอร์แล้ว แต่เราอ่านข่าวฟิลเลอร์ตาบอดตลอดเลยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ถูกต้องปะฟิลเลอร์ไม่เน่าก็ตาบอดอะไรเงี้ย ปรากฏหมอบอกเฮ้ยคุณใจเย็นๆก่อนอะไรเงี้ย ก็ หลังจากนั้นหมอบอกเนี่ยคุณก็ตรงนี้ก็ย้วยแล้วเนี่ย หมอก็ค่อยๆเริ่มปรับแล้วก็จะมีโอกาสชอบอะไรที่แบบว่าเทคโนโลยีใหม่ๆอ่ะ
กับคุณหมอเลย
กับหมอคนแรกเลยในชีวิตนะฮะไม่เคยฉีดปกติเนี่ยโบท็อกเนี่ยฉีดกันแบบสู้ตายตอนแรกก็บอกว่าปาล์มช่วยดูข้อมูลก่อนนะก็คือเอาละบอก
ค่ะ
แม่แม่มั่นใจได้เลยแบบว่าหมอเขาเป็นของอาจารย์หมออย่างที่สองปุ๊บอุ้ยอาจารย์หมอทำไมมันดูเด็กแล้วหล่ออย่างงี้วะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ ก็เลยปาล์มไหนลองมาซิอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกดีขึ้น
ส่วนใหญ่ในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยเราก็พยายามดูนวัตกรรมที่ใหม่ณตอนนี้นะครับแล้วก็ผ่านอย.ทั้งเมืองนอกแล้วก็เมืองไทยนะครับอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยเราก็เอานวัตกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของการ lifting เข้ามาใหม่ก็อย่างเช่นพวกกลุ่มโปรแกรม M-Face ที่ช่วยในเรื่องของการ lifting แล้วก็ช่วยในเรื่องของการกระชับผิวไปในตัวโดยที่ใช้เวลาสั้นมากแค่20นาทีเราก็ไม่เจ็บด้วย
ตัว Emface ใช่ไหมครับ
โอ้ทุกอย่างเลย Emface ตัวเนี้ยมันดีมาก
ค่ะ
ก็คือเป็นคนที่ชอบอ่านอยู่แล้วอะพวกนวัตกรรมของหมออะไรเงี้ย
ค่ะ
ปรากฏว่านี่มันมีการใช้คลื่นแม่เหล็กมันมีการใช้แบบว่าคลื่นวิทยุอะไรเงี้ยมาทำเกี่ยวกับ ทำให้หน้าเราไม่เยินกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็เด็กลง
ลงหรือว่าเปลี่ยนไปเยอะไหมอะไรเงี้ย
ก็คนเราไอเด็กลงดูดีขึ้นไม่รู้ว่าแต่มันไม่เยินมากขึ้นจบแล้วเนาะ
ก็แบบมีเพื่อนดารามาตามที่
ไอ้ดู ไอ้ที่แบบว่าถ้าสมมติแอปบอกดีขึ้นสวยขึ้นมันไม่ได้สวยขึ้นนะแต่มันแบบว่า ไม่น่าเกลียดกว่าเดิมจบแล้วถูกต้องปะตื่นมาไม่ต้องตกใจกับหน้าตัวเองพอแล้วแค่นั้นพอแล้วก็มาก็แบบว่าอย่างที่แบบว่า
เอาตัวเราดีกว่า มาที่นี่เหมือนกัน
หลายๆคนอะบางทีแบบเฮ้ยอย่างอีพอยต์เงี้ยแบบว่าถ้าสมมติมันไม่มาทำเนี่ยมันกลัวเข็มอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าถ้าพวกมึงไม่ทำก็ไปอยู่บาร์โฮส เพราะว่ามึงไม่มีโอกาสได้แบบว่า ก็เล่นละครไปแล้วหน้าใหญ่ เหมาะกับเล่นกับวัวกับควายอะบางทีอะ ก็เลยบอกจนในที่สุดเฮ้ยไอ้พอยต์มาทำปุ๊บอย่างนั้นอะมันก็ยังบอกหล่อขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมือเบาเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ต้องยอมรับว่าหมอเก่งอะแล้วก็ อย่างฟิลเลอร์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเวลามันมาทำกับหมอมันสามารถทำงานต่อได้เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะตอนแรกมาหาหมอตอนแรกคิดว่าไอ้ปุ๊กโกะเขาพยายามจะเป่าหูแม่แม่ต้องไปเกาหลีกับหนูนะ บอกปุ๊กโกะแต่ไปเกาหลีไม่ต้องอยู่กี่วัน10 วันแม่อ๋อมึงทำไปคนเดียวแต่กูยอมเยินคือแบบ มันไม่สามารถหยุดงานได้10 วันอ่ะก็เลยบอกหมอ2อย่างคือตามันตกสุดๆแล้วเนี่ยเอายังไงดี
ค่ะ ค่ะ
หมอบอกถ้าอย่างนั้นคุณลองเอาฟิลเลอร์ฉีดก่อนว่ามันขึ้นหรือเปล่าเพราะตอนนั้นแบบสไตล์แบบดูทีวีนึกว่าตัวเองเฮ้ยไหนรองประธานสภาไหนพิธีไหนมดดำวะมันแยกไม่ออกแล้วจริงๆนะ
ทำไมต้องแรง
ฮะ
ทำไมต้องคุณพาดพิง
เข้าใจป่ะ ไหนพ่อไหนตัวเองวะแบบแล้วยิ่งแบบว่าตอนเวลาข่าวใส่ไข่แล้วแบบมันถ่ายทอดสดประชุมสภา แล้วแบบว่าเวลามันไปอยู่ในห้อง OB มันจะมีทุกช่องอ่ะเราตกเฮ้ยไหนพ่อไหนเราวะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่า หมอ
อย่างนี้ต่อให้ close up ก็ไม่กลัวถูกไหมคะ
ไม่กูแบบก็ยังมันก็บอกไงไอ้สวยมันคงไม่สวยหรอกแต่อย่าให้เยือนแล้วก็ตกใจกว่าเดิมพอแล้ว
ใช่ไหมคะคุณหมอ
มีครับแต่ว่าเราก็อาจจะต้องเตรียมความพร้อมนิดหนึ่งครับก็คือเรื่องของ plan ในการ จัดในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆหรือว่าเตรียมแพทย์ให้
ค่ะ
ทุกๆสาขาเนี่ยให้มีคุณภาพใกล้เคียงกัน นะครับก็คือเราดูเรื่องของคุณภาพด้วย จริงๆฟิลเลอร์นี่ก็เพิ่งเป็นข่าวไม่นานมานี้เองนะฮะก็คือที่ฉีดไปแล้วเนื้อตายตรงบริเวณร่องแก้มเนาะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยโดยตัวของมันเองอะครับฟิลเลอร์เนี่ยเป็นสารที่ผ่านอย.แล้วก็คือ
ค่ะ
HA filler นะครับคือ Hyaluronic Acid ซึ่งคำว่าฟิลเลอร์จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาพรวมทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น ซิลิโคนหรือว่าเป็นฟิลเลอร์สมัยก่อนที่มันอยู่ถาวรที่เป็นคล้ายๆพวกคอลลาเจนต่างๆนะครับแต่ว่าตัวที่ผ่านอย.ในปัจจุบันอย่างเดียวเนี่ยก็จะเป็น HA หรือว่า Hyaluronic Acid ซึ่งตรงเนี้ยส่วนใหญ่ในคลินิกก็ใช้กลุ่มพวกนี้กันอยู่แล้ว ซึ่งค่อนข้างปลอดภัย แต่ว่าการที่มันเกิดผลข้างเคียงต่างๆเนี่ยแสดงว่ามันเกิดขึ้นในเรื่องของเทคนิคต่างๆที่ฉีดหรือว่ามันไปอยู่ผิดที่ผิดทางซึ่งเราให้ฉีดในชั้นลึกหรือว่าเราให้ฉีดในส่วนของบริเวณเนื้อเยื่อแต่เรามันไปเข้าเส้นเลือดมันก็เลยอุดตันทำให้เกิดเนื้อตายหรือว่าไหลเวียนไปอุดตันเส้นเลือดเลี้ยงตาทำให้ตาบอดได้ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากให้ดูในเรื่องของการเลือกฟิลเลอร์คือหนึ่งก็คือเรื่องของ ตัวคนฉีดด้วยนะครับส่วนใหญ่มักจะมีข่าวเนี่ยคือเป็นไปฉีดกันข้างนอก
หมอกระเป๋างั้นเลย
นะฮะล่าสุดนี้ก็หมอกระเป๋าใช่เห็นที่เนื้อเน่าตรงบริเวณร่องแก้มอะไรเงี้ยฮะนะฮะหมอกระเป๋าซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องให้เป็นแพทย์แล้วก็แพทย์ที่มีประสบการณ์ในการฉีดนะครับหรือว่ารู้กายวิภาคเป็นอย่างดีนะครับอันที่2คือเรื่องของสถานพยาบาลคือฉีดในสถานพยาบาลเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไปฉีดกันข้างนอกซึ่งพวกนี้แหละจะทำให้มีการติดเชื้อได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันไม่มีการฆ่าเชื้ออะไรเลยและอันที่3คือผลิตภัณฑ์ต้องได้มาตรฐานด้วยนะฮะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องเป็น HA filler แล้วก็ผ่านการรับรองของอย.ไทยและอย.นอกด้วยนะครับ
แน่นอนว่าวันนี้มดดำว่าการฉีดการเติมเต็มอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะมันหากันเยอะมากในประเทศไทยอ่ะแต่เวลาคุณจะเลือกคุณต้องดูดีๆด้วยว่า เฮ้ยบางทีฉีดถูกแต่รักษาเนี่ยแพงกว่าค่าฉีดอีกมันไม่คุ้มกันโดยเฉพาะเวลาคุณจะเลือกหมอขอเอาหมอที่รู้สรีระ หมอที่รู้แบบว่าโครงสร้างหน้าอะไรเงี้ยมันปลอดภัยสำหรับตัวเองดีกว่าไม่มีใครอยากแก่ไม่มีใครอยากเยินหรอกแต่ก็ไม่มีใครอยากอุบาทหรือแบบว่าอยากเละอยากเน่าอ่ะก็อยู่ที่ตัวเราเลือกแล้วล่ะเนาะ
คลินิกนะครับก็อยู่ที่ พหลโยธินซอย7ครับซอยอารีนะครับอาคารบ้านยศวดีอยู่ชั้น1เลยนะครับอยู่ข้างอยู่เอาตอนนี้ร้านอิตาเลียนปิดแล้วนะครับก็อยู่ตรงอาคารร้านอิตาเลียนปิดแล้วครับ
ปิดแล้วเหรอ ว้าย
อยู่ตรงบ้านยศวดีครับนะฮะในซอย7นะอยู่ชั้นล่างเลยแล้วก็เข้ามาตรงซอยอารีปั๊บเนี่ยประมาณสัก200เมตรก็จะเห็นอาคารบ้านยศวดีละคลินิกจะอยู่ชั้นล่างสุดเลยนะครับอยู่ติดถนนนะครับแล้วก็สาขานี้ก็อยู่ตรงโครงการ For You Park นะครับก็ออกจากเส้นบางนาตราดนะฮะลงทางด่วนแล้วก็ออกถนนเทพรัตน์แล้วก็ขับอยู่ประมาณสัก 200-300 เมตรก็ถึงละ